ยินดีต้อนรับสู่ Auto Upgrade Nation ช่องของคุณสำหรับการอัปเกรดรถยนต์และจักรยานยนต์ที่ดีที่สุด การรีวิวเชิงลึกการวิเคราะห์ทางเทคนิคและการสำรวจเทรนด์ล่าสุดในโลกของยานยนต์ ถ้าคุณชื่นชอบความแรงการปรับแต่งและเทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่คุณมาถูกที่แล้ว วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกไปกับหนึ่งในรถกระบะที่น่าจับตามองมากที่สุดในปี 2025 กับ Tata Xenon Pickup รุ่นใหม่ล่าสุดจากอินเดียที่มีการปรับปรุงและพัฒนาอย่างเหนือชั้น ทั้งด้านรูปลักษณ์สมรรถนะและคุณสมบัติที่ตอบโจทย์การใช้งานทั้งเชิงพาณิชย์และส่วนตัว Tata Xenon ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่แข็งแรง ทนทานและประหยัดพลังงานในราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ได้รับ การออกแบบของ Xenon ปี 2025 ได้รับการปรับเปลี่ยนอย่างมีสไตล์ ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่ที่สื่อถึงความดุดัน พร้อมกับกระจังหน้าแบบรังผึ้งสีดำด้าน ที่เสริมลุคให้ดูแข็งแรงและมีพลัง กันชนหน้าขนาดใหญ่ถูกออกแบบมาให้รองรับสภาพถนนทุกรูปแบบ เพิ่มมิติความบึกบึนของตัวรถมิติของตัวรถถูกขยายให้กว้างและยาวขึ้นเล็กน้อย เพิ่มพื้นที่ในการขนส่งและความสะดวกในการใช้งาน โดยเฉพาะในภาคเกษตรหรือธุรกิจขนาดกลาง ในด้านเครื่องยนต์ Tata Xenon 2025 มาพร้อมกับขุมพลังดีเซล 2.2 ลิตรเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 160 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตร ถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา 6 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD ที่สามารถเลือกปรับโหมดการขับขี่ได้ตามลักษณะเส้นทางและสภาพถนน ถือเป็นรถกระบะที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเขตเมือง ทางหลวงและพื้นที่ห่างไกลที่ต้องการการยึดเกาะที่มั่นคง ระบบกันสะเทือนของ Xenon 2025 ถูกปรับปรุงให้เหมาะกับงานบรรทุกหนักโดยเฉพาะ ด้วยระบบช่วงล่างหน้าแบบอิสระปีกกนก 2 ชั้น พร้อมคอยสปริงและด้านหลังแบบแหนบซ้อนช่วยรองรับน้ำหนักได้ดีขึ้นโดยไม่เสียความนุ่มนวลในการขับขี่ ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกคู่หน้าพร้อม ABS และ EBD ซึ่งเป็นมาตรฐานใหม่ในรุ่นนี้เพิ่มความปลอดภัยในการเบรกในทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสาร Tata Xenon ใหม่ยังคงเน้นการใช้งานจริงเป็นหลัก แต่มีการเพิ่มลูกเล่นความทันสมัยเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันเบาะผ้าคุณภาพดีนั่งสบายพร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติการเก็บเสียงในห้องโดยสารดีขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน ช่วยให้การขับขี่เงียบสงบมากขึ้น สำหรับระบบความปลอดภัย Xenon ปี 2025 เพิ่มถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบควบคุมการทรงตัว ESP และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA ซึ่งช่วยเสริมความมั่นใจให้ผู้ขับในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์ถอยหลังและกล้องมองหลังเพิ่มเข้ามาในบางรุ่นย่อยเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในพื้นที่จำกัด สิ่งที่ทำให้ Tata Xenon 2025 โดดเด่นเหนือคู่แข่งในระดับเดียวกัน คือความสามารถในการบรรทุกที่มากกว่า 1 ตันพร้อมพื้นกระบะที่เสริมเหล็กกันรอยด้านในจากโรงงาน และโครงสร้างตัวถังที่ใช้เหล็กคุณภาพสูงเพื่อเพิ่มความแข็งแรงโดยไม่เพิ่มน้ำหนักมากเกินไป ความประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 13-15 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่ดีมากสำหรับรถกระบะขนาดนี้ นอกจากนี้ Tata ยังมีการรับประกันนานถึง 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร และการบริการหลังการขายที่ครอบคลุมมากขึ้น โดยเฉพาะในประเทศที่มีเครือข่ายตัวแทนจำหน่าย เช่นประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำให้ผู้ใช้มั่นใจได้ในระยะยาว โดยรวมแล้ว Tata Xenon 2025 ถือเป็นรถกระบะที่มีความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพ ราคาและคุณสมบัติที่ให้มาเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน งานก่อสร้างงานขนส่ง หรือแม้กระทั่งการใช้งานในพื้นที่ชนบท ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ปรับได้ช่วยเพิ่มความสามารถในการลุยทุกสภาพเส้นทางได้อย่างมั่นใจ ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่พร้อมใช้งานในทุกสถานการณ์ และมีรูปลักษณ์ที่ทันสมัย Tata Xenon 2025 คืออีกหนึ่งทางเลือกที่ควรอยู่ในลิสต์ของคุณอย่างแน่นอน หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Upgrade Nation ของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ การอัปเกรดขั้นเทพ และเคล็ดลับยานยนต์ที่น่าติดตาม ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า